มามา น้ำเช้า น้ำเช้าสวยงามเสมอ มาแล้ว ไหนอะ ไปไหนแล้ว
ไปไหนเนี่ย
ไอช่อนปะวะนาว
มาแล้วเนี่ยเป็นไง
เริ่มมันลอยอย่างเงี้ยนะ
วิ่งดีจังเลยอะเสียงนิ่มๆ อินทรีอินทรี
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วมันมาแล้วเอาพี่
ไอ้เหี้ยไม่หมด มันไม่หมดว่ะ
มาแล้วไหนเห็นตัวยังไง
ไม่หมดไอ้ดาวหมดทั้งวันอีก
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
สิ
แต่หน้าสีเลยวะเดี๋ยว เปลี่ยนสายใหม่ด้วย
มันบอกมันดูสีไงบอกสีอะไรสีแน่ ไอ้สัตว์พูดไม่ได้ขัดคำเลย
เออ
แดกเลย
แดกแล้วย้อนนะเหมือนเมื่อวานแน่เลยอินทรีแน่
เออมันย้อนเนาะ
มันย้อนปื๊ดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเห็นตัวยังเห็นตัวยัง อินทรีนั่นไง
เอออินซี
สีเว้ย
มาแววมาแววอินทรีมาแวว
สีสี
เฮ้ยใหญ่อยู่นะ
ใหญ่อะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ทวิตเตอร์
เฮียแม่งคาบเต็มปากเลยสัตว์
โอ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
้
มาพี่มาใครเกี่ยวอ่ะ
พี่ปังพี่ปังขอ
ถ่ายโอเคพี่ ถ่ายก่อนเลย
มามามาไว้ดาว เฮียพูดปุ๊บแดกปั๊บ
สวยครับ
นี่อุ้ย
เฮ้ยหนังหนังหนังโอเค
พลิกตัวพอดีสวยขอบคุณครับ
อือหือ
แม่งมาว่ะน้ำเช้าน้ำเช้า
มามามา
เต็มปาก
โอ้เต็มปากเลย
ไปสวยเว้ยใหญ่
ขอบคุณครับ